สวัสดีค่ะ อัปเดตการเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะ บ่อนี้เริ่มโตละ โต โตอย่างเห็นได้ชัด ถอดคราบไวมาก กินเก่งมากค่ะเพื่อน ถ้าให้เทียบอายุน่าจะอยู่ที่ สิบเจ็ด วันไหม สิบเจ็ด วันถึง ยี่สิบ วัน อยู่ราวๆเนี้ย เนื่องจากว่าช่วงนี้แมลงจะโตไว แล้วก็ การกินอาหารเองก็ดี นะ ในเมื่อแมลงกินดีกินเก่ง เขาก็ถอดคราบไว ขนาดตัวก็เพิ่ม ขนาดตัวก็ใหญ่ขึ้น นะคะ หลังจากนี้มันจะผิดหูผิดตาเลยนะ ก่อนหน้านั้นมันเป็นหนาวใช่ไหม หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป สองอาทิตย์ผ่านไปตัวก็เท่ามดเนี่ย นะ ยี่สิบวันกันแล้ว สามสิบวันกันแล้ว ลุ้นไม่ขึ้นค่ะ ยังไงตัวก็ไม่โต แต่ตอนเนี้ย ทุกอย่าง เข้าสู่ ฤดูการเลี้ยงแมลง มันจะเปลี่ยนไปหมดเลยทีนี้ นะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เริ่มเริ่มเลี้ยงหน้าร้อนตอนนี้ อากาศยังเป็นผลนะคะ อากาศร้อนจะทำให้แมลงตายระหว่างทางได้เหมือนกัน แล้วก็ยิ่งอากาศร้อน แมลงก็จะกินน้ำเก่งขึ้นนะคะ การกินน้ำเก่งขึ้นของแมลงจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้นะคะ โรคส่วนใหญ่จะเป็น โรคท้องน้ำ เกิดจากหลายๆอย่างเหมือนเชื้อโรคทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ มาตามอากาศ หล่นลงตรงไหนแล้วสิ่งมีชีวิตไปกิน นะคะ ได้รับเชื้อไปก็เกิดโรคภัย ทีเนี้ยจิ้งหรีดเองอะพฤติกรรมของเขาคือกินไปขี้ไป ใน ในหัวอาหารก็กินไปขี้ไป แต่หัวอาหารมันแห้งไงคะ พอหัวอาหารมันแห้งเชื้อโรคมันก็ มันถามว่ามีไหมมี แต่อาจจะไม่แรงเท่ากับในถาดน้ำนะ ถาดน้ำด้วยความที่มีน้ำ แล้วพอแมลงขี้ไปด้วย บางทีก็ขนอาหารเข้าไปด้วย ทีเนี้ยอาหารกับขี้ละลายปนไปกับถาดน้ำ มันก็จะกลายเป็นแหล่งหมักหมมของเชื้อโรคค่ะ ฉะนั้นเราต้องคอยดูแล นะ ไม่ใช่ว่าหน้าร้อน อุ้ยเหมาะกับการเลี้ยงแมลง เลี้ยงยังไงก็ได้ ก็ยังไม่ใช่นะคะ ต้องดูแล ต้องเอาใจใส่ แล้วต้องคอยสังเกต นะคะ โดยรวม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยังกินอาหารเก่ง นะคะ สองสามวันก็จะหายไป ไปถอดคราบ สองสามวันก็ขึ้นมามากินต่อ นะคะ บ่อนี้ยังคงปกติ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ช่วงวัยนี้เป็นวัยที่ดูแลง่าย โน่นอะต้องคอยสังเกตอีกที คือช่วงที่แมลงเริ่มเข้ากักนะคะ พอเริ่มเข้ากักเนี่ย มันจะมีปัญหาการตายหลักๆเลย สี่อย่าง นะ เดี๋ยวน้านิดจะคอยอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆได้ศึกษา โดยเฉพาะเพื่อนใหม่เนาะ เพื่อนเก่าน่าจะมีประสบการณ์การเลี้ยง แล้วก็เริ่มที่จะจับแนวทางถูกแล้วล่ะว่าควรระวังอะไรบ้าง สำหรับเพื่อนใหม่ที่กำลังหาความรู้อยู่ นะฮะ หากว่ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักถามน้านิดเข้ามาได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในคลิปนี้จะทำเป็น playlist ให้นะคะ สามารถไปเลือกดูทำเป็นคู่มือสำหรับน้องใหม่ ที่สนใจอาชีพเนี้ย แล้ว อะไรบ้างที่ต้องรู้นี่ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อัปเดตกันประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจ้า